สวัสดีค่ะ ฮัลโหล คิดถึงทุกคนเลยนะคะ วันนี้พี่ก็เลยอยากจะมาทำเอ่อรีวิวกระเป๋านะคะ แล้วก็ What's in my bag ไปด้วยทีเดียวเลยนะคะ พอดีว่าซื้อกระเป๋ามาใหม่ หนึ่ง ใบนะคะ แล้วก็ทดลองใช้มาแล้ว หนึ่ง เดือน ก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะ แล้วส่วนตัวก็เป็นแฟนของยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือ Issey Miyake Bao Bao ค่ะ ใบนี้นะคะ น้องเล็กของรุ่นโทสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้อง เจ็ดคูณเจ็ด นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เจ็ด เจ็ดบล็อกนะคะ นี่ ตัวนี้ของพี่ก็เป็นสีเบจนะคะ แต่ว่าถ้าดูใกล้ๆเนี่ยเขาจะมีประกายวิ้งวิ้งออกมานิดนึงนะคะ สีนี้ก็เข้ากับเสื้อผ้าได้แบบง่ายมากๆเลย ปกติจะมีเอ่อ แปดคูณแปด สิบคูณสิบ แล้วก็ทรงต่างๆใช่ไหมคะ ก็ ก็ชอบทุกรุ่นนะคะ แต่พี่คิดว่าในสถานการณ์ช่วงนี้เนี่ยแบบไม่ต้องเอาของออกไปเยอะนะคะ ให้ไปเสี่ยงติดเชื้อ แล้วก็ต้องพกพวกเอ่อ สเปรย์แอลกอฮอล์ ทิชชู่เปียกอะไรอีก ใช่ไหมคะ ก็ไซส์นี้ก็รู้สึกว่าแบบพอดิบพอดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ รูปทรงเขาก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีแบบสอง ปรับได้สองระดับเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าจะสะพายขึ้นไหล่ก็ปรับขึ้นไป หรือว่าถือคล้องแขนถือปล่อยปล่อยหิ้วไปนะคะ ข้างในก็เหมือนเดิมมีหนึ่งซิปนะคะ ทุกคนก็คงทราบกันอยู่แล้วเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าใบนี้ใส่อะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งพี่ว่ามันแบบพอดิบพอดีมาก อ่ะ ก็อย่างที่บอกพลาดไม่ได้เลย ทิชชู่เปียก เจลแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ ในช่วงนี้ มีอะไรอีก กระเป๋าเงินค่ะ ใบนี้นะคะเป็น card holder อยากจะแบบทำรีวิวใบนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าใช้มาประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะคะ คือชอบมากๆใช้ทุกวันเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบพอดีมากเลย love ไว้จะมาทำนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าใส่เศษสตางค์ที่คูมามงซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ นี่คิดถึงญี่ปุ่นเนาะ ใบนี้ก็ดีเป็นแบบเป็นผ้าตัวเขาก็ไม่หนัก เพราะว่าเศษสตางค์ก็หนักอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมี pocket ตรงนี้อีกนะคะ มีอะไรอีกเอ่ย อ่า มี AirPods ค่ะ อืม ลายพี่ชิบะมีหูมีขาด้วยนะคะ นี่ที่ชาร์จค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าใส่เครื่องสำอางใส่นู่นนี่นั่นนะคะ ใบนี้ก็คือแบบ อืม ชอบมากเลยตอนแรกเพื่อนซื้อให้ ตอนยังไม่แกะเนี่ยก็รู้สึกแบบธรรมดามากเลย แต่พอแบบ เออ แกะออกมาใช้แล้วเนี่ย โอ้โห ลายสวยอะ เนี่ย แล้วยิ่งใช้กับอันเนี้ยสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยของไทยก็ไม่แพ้ใครนะคะ นารายาลายกิ๊บเก๋มาก แล้วก็มีซิปอีกต่างหากนะคะ มีก้นกระเป๋าด้วย คือใส่ได้แบบเยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ใส่อะไรไว้บ้างนะคะ อ่าเหมือนเดิม ทิชชู่มาอีกแล้ว สเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ ตัวนี้เป็น food grade นะคะ ก็เลยพกไว้ ลิปสติกค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ชีวิตนี้สองสิ่งคือ <laughs> ยาดม แล้วก็ลิปมันค่ะ ยางรัดผม กุญแจบ้าน ยาค่ะ ขาดไม่ได้เหมือนกัน ขี้ป่วย hand cream นะคะ มีลิปสติกแอบพกมาอีกหนึ่งเป็นลิปกลอสตัวนี้ แล้วก็ปากกาค่ะ ปากกาก็แนะนำเพื่อนๆให้ใช้แบบ twist แบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าแบบกดๆเนี่ยบางทีกระแทกนิดนึงมันก็จะเปื้อนกระเป๋าเราได้นะคะ หมดแล้วค่ะนะคะ ในนี้ก็หมดแล้วเหมือนกัน โอ้โห ก็คือแบบมันใส่ได้เยอะจริงๆนะคะ ปากกาตก นี่นะคะไซส์เจ็ดบล็อกคูณเจ็ดบล็อกนะคะ ก็สวยอ่ะ พี่แบบพี่ชอบ ดูสิคะ พี่ใส่กับเสื้อสีนี้ก็โอเค ใส่กับเสื้อสีสีให้เขามาแบบตัด drop ก็สวยนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะ ก็เลยไม่รู้จะมีภาพ insert ตอนถือกระเป๋าหรือเปล่านะคะ ก็เอามาให้เพื่อนๆดูเล่นๆแก้เหงานะคะ อันนี้ก็คือเอ่อเบาๆเจ็ดคูณเจ็ดค่ะ น้องเล็กนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมจนจบค่ะ บ๊ายบาย